สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับนี่ผมมีเหรียญดีพิธีปลุกเสกดีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเหรียญหลวงพ่อหงษ์วัดชลคามจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับออกวัดกล้วยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับรุ่นนี้พิธีปลุกเสกดีมากๆนะก็อยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สายหลวงพ่อหงษ์นะครับก็เป็นหนึ่งในเบญจคณาจารย์ที่ออกวัดกล้วยปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับเบญจคณาจารย์ก็จะมีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับห้าแบบนะครับพิมพ์แรกก็นี่หลวงพ่อหงษ์วัดชลคามนะครับแบบที่ผมหยิบมาแบ่งปันแล้วก็จะมี พิมพ์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพิมพ์หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมหลวงพ่อชมวัดท่าไทรหลวงพ่อจ้อยวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์นะครับมีทั้งหมดห้าพิมพ์นะนะครับ น่าเก็บมากๆนะครับแล้วปลุกเสกใหญ่นะนอกจากห้าเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกแล้วก็ยังมีเกจิดังมาอีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีแบบนี้นะหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลวงวัวหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรนะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอก็มานะครับอาจารย์นำวัดดอนศาลาแบบนี้นะหลวงพ่อกี่วัดหูช้างนะครับเยอะมากๆนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้นนะเก่งๆทั้งนั้นนะมาร่วมปลุกเสกนะครับก็เป็นพระแนะนำนะพิธีดีนะครับองค์นี้สภาพสวยนะนะครับได้เดิม นะครับก็เป็นพิมพ์หน้าตรงครึ่งองค์ของหลวงพ่อหงษ์นะครับจะมีตอกโค้ดตรงสังคติ นะครับ โค้ดจะเป็นโค้ดวกนะครับในวงกลมแบบนี้นะ วัดกล้วยนะครับวกแล้วผิวรมดำแบบเดิมๆเลยนะเข้มๆแบบนี้นะครับนี่ ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดนะนะครับ คำว่าหงแบบนี้นะ เส้นคมๆนะครับใบหน้าหลวงพ่อ ลายเส้นแบบเนียบมากๆกล้องตาลึกแบบนี้นะ นะครับนี่ พิมพ์หลวงพ่อหงนี่ผมเปิดไว้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่ง ใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสวยอยู่นะองค์ตามนี้คลิปเลยนะครับหนึ่งในเหรียญเบญจคณาจารย์วัดกล้วยปีหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ด้านหลังกำกับชัดเจนนะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วัดกล้วยนะครับดูฟอนต์คมชัดเลย นะครับเดิมๆนะครับพระดีน่าเก็บนะครับประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมร่วมเสกหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อขอมแบบนี้นะนะครับอ่าก็เป็นพระแนะนำวันนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับแล้วก็มีพระผง พระผงรูปเหมือนพระอาจารย์มั่นหลังแบบนะครับนี่สมบูรณ์นะครับหายากนะออกวัดท่าแขกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ งานหล่อรูปเหมือนหลวงปู่มั่นนะครับคือศิษย์หลวงปู่มั่นนี่มาเยอะนะครับ ปลุกเสกใหญ่มากๆนะครับสายกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นร่วมปลุกเสกนะครับก็นำโดยหลวงปู่ชอบวัดป่าสมานุสรณ์นะครับเป็นประธานพิธีนะนะครับนี่อาจารย์เจี๊ยจุนโทก็มานะครับหลวงปู่เหรียญวัดอรัญญบรรพตแบบนี้นะนะครับมาร่วมงานปลุกเสกพระอาจารย์บุญเพ็งหลวงปู่หลวงกตะปุญโญแบบนี้ นะครับ หลวงปู่ทอนก็มานะครับก็เป็นพระอรหันต์สายพระอาจารย์มั่นทั้งนั้นนะนะครับเก่งๆทั้งนั้นนะครับแล้วองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานเนื้อดำนะครับหายากนะครับไม่ค่อยเจอหมุนเวียนนะ นะครับนี่ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์พระอาจารย์มั่นนั่งเต็มองค์นะครับก็ น่าจะใช้บล็อกเหรียญของปีสองหนึ่งนะครับมาจัดสร้างนะผมเทียบกับเหรียญนะเป็นบล็อกเดียวกันเลยเราเห็นรอยหูเหรียญนะ นะครับนี่น่าจะเป็นบล็อก บล็อกของเหรียญปีสองหนึ่งนะครับมาจัดสร้างรุ่นนี้นะออกวัดท่าแขกปีสามหกนะครับด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับสมบูรณ์เลย นะครับน่าเก็บมากๆนะ อาองค์นี้ผมเปิดไว้สองร้อยแปดสิบ นะครับพระผงพระอาจารย์มั่นหลังแบบนะครับ เปิดไว้สองร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งรับประกันแท้นะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้สวยนะนะครับสวยเดิมนะครับแบบนี้เลี่ยมได้นะครับสำหรับใครที่สะสมวัตถุมงคลสายพระอาจารย์มั่นนะแล้วเป็นพิมพ์อาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับ เปิดไว้สองแปดศูนย์นะครับ หลวงพ่อหงสองร้อยเจ็ดสิบนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ